ถาม ตอบเข้าไทย สี่ กุมภาพันธ์ หกห้า Test and Go ใหม่ ลงทะเบียน Thailand Pass ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ก่อนอื่นออฟต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับออฟในวิดีโอที่ออฟถ่ายหน้ากล้องนะ ว่าเออชี้แจงกรณีนักโทษเที่ยวยังง้อเข้าไทย ซึ่งวิดีโอก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนเข้าใจผิดออฟก็เลยต้องออกวิดีโอชี้แจง แล้วก็ขอโทษกับคนที่เข้าใจผิด ปรากฏว่าพอวิดีโอที่ออฟชี้แจงที่ถ่ายหน้ากล้องเนี่ยก็มีเพื่อนๆมาให้กำลังใจกันเยอะเลย ทำให้ออฟรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมามากเลยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วพวกเราก็เริ่มต้นทำเกี่ยวกับเนื้อหาพวกนี้เนี่ยที่เข้าไทยเนี่ยจากความที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจหรือเปล่า แต่ไปมาก็ไม่สนใจแล้วว่าจะมีใครสนใจไหม ก็รู้แต่ว่าถ้ายังมีคนเดือดร้อนอยู่ ก็คงยังทำต่อไป จนกว่าคนจะเลิกเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ค่อยคิดอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือการตอบคำถามจากวิดีโอที่แล้ว ถาม ตอบเข้าไทย สอง กุมภาพันธ์ หกห้า อ่า ก็มาถี่ขึ้นนิดนึง เพราะว่าเป็นช่วงเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ คิดว่ายังมีคำถามอีกเยอะเลย ในส่วนของข้อมูลวิธีการต่างๆ ออฟได้ทำสองวิดีโอนี้เอาไว้แล้วนะครับ วิธีเข้าไทยแบบใหม่ Test and Go เวอร์ชันจากสถานทูต แล้วก็อีกอันนึงคือวิธีลงทะเบียนคือกรอกเว็บ Thailand Pass เลย แบบ Test and Go ใหม่ ก็คือเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอนะครับ ทุกอันที่พูดในวิดีโอนี้เลย อ่า อันนี้เริ่มเลย แย่จริงๆเลยค่ะ จังหวัดแพร่เล็กๆของเราไม่มีโรงแรมชาพลัส ลงวันแรกที่กรุงเทพแล้วต้องกลับภูมิลำเนา คงต้องไปเช่าโรงแรมถึงในจังหวัดเชียงใหม่นู่นค่ะ ถึงมี ความจริงกักวันแรกก็สามารถไปได้ทั้งประเทศ ก็น่าจะให้ตรวจได้ที่จังหวัดนั้นผ่านโรงพยาบาลหรือสาธารณสุขจังหวัดก็ได้ จริงๆ เพราะว่าวันที่ห้าเนี่ย ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยที่ต้องไปอยู่โรงแรมใช่ไหมครับ ก็เหมือน Test and Go รุ่นแรกอะรุ่นโชคดีที่ได้กักแค่วันเดียว แต่ว่าเขามาเพิ่มว่าให้ไปตรวจวันที่ห้ากับหก อาจจะเป็นเออ อาจจะเป็นไปได้ว่า รุ่นแรกเนี่ยไปตรวจแล้วมันมีปัญหาอะไรบางอย่าง เขาก็เลยเพิ่มขั้นตอนเรื่องของโรงแรมเข้ามา เพราะตอนนั้นรัฐบาลบอกว่าจะออกให้เลยด้วยซ้ำให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลตามรายชื่อ แล้วมันอาจจะมีปัญหาอะไรไม่รู้ที่ไม่มีข่าวออกมาเลย แล้วก็เลยแบบว่าเออ ก็เหมือนประมาณว่าแก้ปัญหาแบบง่ายๆ ก็คือเพิ่มโรงแรมเข้าไปด้วยเลย ก็เลยว่าใครที่คืนที่ห้าอยากจะไปกักที่จังหวัดอื่น แล้วถ้าจังหวัดของตัวเองไม่มี หรือมีแต่อยู่ไกลมากเนี่ย ก็การที่อยู่กรุงเทพรวดเดียวห้าคืน อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าคืนที่สอง สาม สี่เนี่ย ก็คือเฉพาะค่าโรงแรมอย่างเดียว ก็ประมาณ แปดร้อย ถึง พัน ต้นๆ อะไรอย่างเงี้ย ที่เพิ่มเข้าไปก็ไม่ได้เยอะมาก ถ้าเทียบกับว่าเราต้องอย่างคนนี้ที่ขับรถจากแพร่ไปถึงเชียงใหม่ ก็ก็ลองดูครับว่าเราสะดวกแบบไหนมากกว่ากัน เพราะว่าบางทีอย่างเชียงใหม่เนี่ยที่อ๊อฟเคยถามไปอ่ะ เฉพาะค่าตรวจอย่างเดียวคือค่าห้องไม่ได้แพงนะ แบบ ห้าหกร้อย ยังมีเลย แต่ค่าตรวจนี่บางแห่งตั้งเกือบ สามพัน หรือ สามพัน ต้นๆก็มีเฉพาะค่าตรวจโควิดอย่างเดียว อันนี้คนนี้เขาบอกมาไม่รู้จริงหรือเปล่า เขาบอกว่าอยู่ภูเก็ตวันที่ห้าได้ จองโรงแรมกับทางโรงแรมโดยตรง และจองตรวจโควิดกับลิงก์ที่เขาให้มาต่างหาก ไม่รู้เขาให้ลิงก์พิเศษมาหรือยังไง เพราะว่าภูเก็ตก็คือเราจะต้องไปจองตรวจโควิดเอาเองกับเว็บไซต์ Thailand พี เอส เอ เอส อะไรเนี่ยนะครับ แล้วออฟเคยพูดว่าถ้าอยู่ภูเก็ตต้องอยู่ทั้งวันที่หนึ่งและห้า เพราะว่าเวลาจองเขาจะบังคับจองสองรอบ ถ้าสมมติวันแรกอยู่กรุงเทพแล้ววันที่ห้าจะไปอยู่ภูเก็ต แต่ว่าบังคับจองตรวจโควิดสองรอบ ฉะนั้นมันก็เกินมารอบหนึ่งอะสิ แต่คนนี้เขาบอกว่าโรงแรมให้ลิงก์มาต่างหาก จากนั้นเขาจะทำเอกสารให้ต่างหากไว้ไปขอ Thailand Pass อันนี้ใครทำแบบนี้บ้างก็เผื่อจะช่วย confirm มานะครับ ก็คือสมมุติว่าคืนแรกอยู่กรุงเทพ คืนที่ห้าอยู่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย แล้วจองตรวจโควิดแค่รอบเดียวจริงหรือเปล่า มีกำหนดเดินทางเข้าไทยจากฮ่องกงสองกุมภาพันธ์หกห้า โอ้ <laughs> มันเปิดลงทะเบียนหนึ่งกุมภาพันธ์ อันนี้เขาจะเดินทางวันรุ่งขึ้นเลย เสี่ยงดวงกดลงทะเบียน Thailand Pass ไปหนึ่งกุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา โอ้ เป็นคนที่กล้าเสี่ยงมาก ได้รับ approve การลงทะเบียนและได้รับ คิว อาร์ Code ภายในวันเดียวกัน หนึ่งกุมภาพันธ์ เวลา สามทุ่มแปดนาที เอาเป็นว่าประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงได้ Thailand Pass ออฟก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเขาอาจจะเรียงลำดับตามความรีบก่อนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนสมัยแรกๆก็เคยทำก่อนที่จะได้กันเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย แต่แรกๆที่เปิดเนี่ยเขาก็เคยทำก็คือใครใกล้มากเขาก็จะทำให้ก่อน มันก็เป็นไปได้นะครับ ที่คนแบบว่าอีกไม่กี่วันจะเดินทางแล้ว เขาก็จะทำให้คนนั้นก่อนเลย ฉะนั้นใครที่ยังอีกหลายวันมากเขาก็จะรอนานนะครับ อ่า ก็มีคอมเมนต์ตอบคนนี้ว่าเรากรอกตั้งแต่วันที่หนึ่งได้แค่รหัสมารอสามวันแล้วเงียบ ใช่ ก็คือเราก็มีกรอกไปให้กับคนอื่น แล้วก็แต่ว่าเดินทางประมาณกลางเดือนก็ยังไม่ได้ เอาเป็นว่าเรากรอกไปปุ๊บเนี่ยรอเวลาตามที่เขาพูดน่ะ สามถึงเจ็ดวันทำการ อ่า หมายถึงว่าคนที่ยังอีกนานนะครับ ก็ไม่ต้องใจร้อน เพราะว่ายังไงมันไม่ได้เพิ่งเริ่มใหม่เหมือนตอนเดือนพฤศจิกายน ยังไงเขาก็เคยทำมาแล้ว ก็คิดว่าน่าจะได้ตามเวลา คุณออฟคะ กรณีมีพาสปอร์ตสองเล่มของไทยและอังกฤษ เราใช้ของอังกฤษ เราต้องซื้อประกันโควิดหรือเปล่าคะ แล้วถ้าไปสองคนลงทะเบียนทีเดียวได้ไหมคะ คือหมายถึงใช้อีเมลอันเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวหลายคำถามมาก ก็แนะนำว่าไหนๆก็มีสองเล่มอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ายังไม่หมดอายุก็ใช้ของไทยดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าใช้ของอังกฤษเนี่ยก็จะต้องซื้อประกันโควิด เพราะว่าเราก็เหมือนอยู่ในฐานะของชาวต่างชาติ ถ้าใช้พาสปอร์ตอังกฤษเข้าไทยนะครับ ซื้อประกันโควิด แล้วก็เอ่ออยู่ในไทยแบบฟรีวีซ่าได้แค่สามสิบวัน ถ้าไปสองคนลงทะเบียนใช้อีเมลเดียวกันได้หรือเปล่า ได้ ใช้อีเมลอะไรก็ได้ เพราะมันเป็นแค่อีเมลที่ไว้รับ คิว อาร์ Code Thailand Pass เฉยๆ ใช้อันเดียวกันได้ แล้วของหนูมาวีซ่าท่องเที่ยวตอนเดือนมกราคม เตรียมเอกสารไม่ทัน คือไม่รู้อะไรเลย เลยเลื่อนวันเดินทางเป็นเมษายน วีซ่าหกเดือน เอ๊ะ แล้วมีพาสปอร์ตอังกฤษได้ยังไง อ๋อหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้อยู่อังกฤษ <laughs> อาจจะไปเที่ยวที่อื่นหรือเปล่าเอ๊ะแต่ที่อื่นก็ไม่มีวีซ่าหกเดือน อืม หาโรงแรมชา Extra Plus ที่สกลนครไม่มีที่ใกล้สุดที่อุดร ค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แพงมากทางโรงแรมแจ้งมา สี่พันห้าร้อย ต่อคน อ๊อฟยังสงสัยว่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ย ก็คือใช้น้ำยาใช่ไหมมันน้ำยายี่ห้อเดียวกันกับส่วนกลางไหมทำไมไม่เท่ากันหรือค่าขนส่งเฉพาะค่าตรวจก็ สี่พันห้าร้อย ค่าโรงแรมต่างหากวันแรกลงเครื่องที่กรุงเทพหาดูค่าตรวจ สองพันห้าร้อย ทำไมค่าตรวจมันแพงต่างกันขนาดนี้ไม่มีราคากลางเหรอ ช่วงแรกๆนี้ที่ยังชุลมุนอยู่ก็เลยแนะนำว่าเออถ้าเกิดเราไม่อยากยุ่งยากนะครับอยู่กรุงเทพห้าคืนจบเลยตอนนี้โรงแรมกรุงเทพก็ที่ถูกๆก็มีเยอะแยะใช่ไหมครับประมาณเออคืนที่หนึ่งกับห้าเออคืนที่หนึ่ง สามพันเก้าร้อย ก็มี แล้วก็คืนที่ห้าก็ลดลงไปพันหนึ่งเพราะว่าหักค่ารถมารับที่สนามบินไปก็เหลือ สองพันเก้าร้อย อย่างเงี้ยส่วนคืนที่สอง สาม สี่ก็คืนละไม่ถึงพันหรือพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยรวมๆเบ็ดเสร็จแล้วก็คือประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น สำหรับห้าคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองชั่งใจดูว่าแบบไหนที่สะดวกมากกว่ากัน แล้วก็มันไม่ได้เหมือนกักตัวเพราะว่าเอ่อคืนที่หนึ่งถ้าเรารู้ผลแล้วเราก็สามารถเดินออกนอกโรงแรมได้ถ้าถ้าผลเป็นลบกับคืนที่ห้าก็รู้ผลแล้วว่าเป็นลบก็สามารถออกจากโรงแรมได้เลยคืนที่สอง สาม สี่ก็ก็เหมือนค้างโรงแรมตามปกติก็ออกไปเที่ยวไปอะไรก็ได้ถือว่ามาเที่ยวกรุงเทพสามวัน หรือห้าวัน <laughs> มาเป็นอาสาสมัครช่วยคุณออฟตอบคำถามนะครับอ๋อคนนี้เห็นเห็นชื่อบ่อยเลยเออช่วยคนไทยด้วยกันไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงถ้าตอบอะไรผิดหรือไม่อัปเดตเท่าทันข่าวล่าสุดวานผู้รู้ช่วยแก้ไขให้ด้วยครับ คือจริงๆนะ ต้องขอบคุณคนนี้จริงๆคือทุกคนด้วยคนอื่นด้วยที่มาช่วยตอบนะครับเห็นมีหลายคนมากที่มาช่วยเราตอบคำถามทุกวิดีโอเลยไม่ใช่เฉพาะวิดีโอตอบคำถามพวกนี้เรียนรู้จากคนอื่นนะครับเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องตั้งแต่ต้น การที่มาอ่านนั่งอ่านคอมเมนต์นี่ก็เป็นการที่ได้รับข้อมูลอีกทางหนึ่ง รบกวนถามค่ะลูกอายุสิบปีพาสปอร์ตไทยหมดอายุแต่จะกลับไทยพร้อมแม่ที่ยังพาสปอร์ตไม่หมดอายุ คงหมายถึงพาสปอร์ตไทย ไม่ทราบว่าลูกดิฉันจะต้องซื้อประกันแบบต่างชาติโดยใช้พาสปอร์ตต่างชาติอีกเล่มหรือใช้พาสปอร์ตไทยติดตามแม่ได้เลย โอ้ก็กรณีนี้ลูกคงต้องใช้พาสปอร์ตต่างชาตินะครับแล้วก็ซื้อประกันคือถ้าเกิดว่าเราต้องการความชัวร์ก็ซื้อไว้ก็ดีนะครับเอาเพิ่งมีคลิปไปพอดี อันนี้เพิ่งเพิ่งลงเลยนะครับวิธีซื้อประกันเข้าไทยวงเงินคุ้มครอง ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ใช้ขอ Thailand Pass ได้แล้วก็ในนี้ก็ยังอธิบายด้วยว่าถ้ากรณีตรวจเจอเป็นบวกในไทยแล้วเนี่ยเขาจ่ายไหมก็คือจ่ายนะครับแต่เราก็มีลงลิงก์ไว้ด้วยว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลในเครือข่าย ก็คือโรงแรมที่เราพักอ่ะเขาก็จะมีบอกตรงหัวใบ confirm โรงแรมว่า co กับโรงพยาบาลไหนใช่ไหมถ้าโรงพยาบาลนั้นบังเอิญอยู่ในเครือข่ายของประกันนี้พอดีก็สำรองจ่ายเลยเราไม่ต้องควักแต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในเครือข่ายก็ก็จ่ายแต่ว่าเราต้องขอเอกสารจากโรงพยาบาลมามาเคลม ต่างหากทีหลัง แล้วก็ถ้าเกิดอย่างฟรีวีซ่าเนี่ยใช้พาสปอร์ตต่างชาติเข้าไทยได้ฟรีวีซ่าสามสิบวันเนี่ยก็ซื้อประกันสามสิบวันได้คือซื้อตามจำนวนวันที่เรามาจริงได้จะมาสิบห้าวันหรือมาสามสิบวันก็ได้ถ้าสามสิบวันก็ประมาณ สองพัน ต้นๆก็ไม่ได้แพงมากนะครับเห็นหลายคนที่ซื้อประกันจากประเทศตัวเองเนี่ยนอกจากเป็นภาษาท้องถิ่นไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยบางทียังจะแพงกว่าด้วยนะ แต่นี่คือชัวร์นะครับว่าว่าจ่ายเพราะว่ายังไง ขั้นตอนการรักษาของไทยเนี่ยมันก็พิลึกกึกกือกว่าต่างประเทศใช่ไหมครับมีการส่งโรงแรมกึ่งโรงพยาบาลด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือวิธีการรักษาที่อะไรหลายๆอย่างที่ต่างประเทศเขาอาจจะไม่เข้าใจฉะนั้นอันนี้ก็จะชัวร์กว่า คนต่างชาติแต่ทำงานที่ไทยหลังจากไปเที่ยวกลับเข้าเมืองไทยแล้วต้องมีประกันสุขภาพไหมคะ ถ้าเขามีประกันที่นายจ้างทำให้นะครับก็ใช้ประกันอันนั้นได้เลย คือสิทธิการรักษาของคนที่ทำงานในไทยนะครับถ้ามีอยู่แล้วก็ใช้อันนั้นแนบไปได้เลย โอ้เพิ่งมีคนถามคำถามนี้ถ้าชาวต่างชาติตอนเขาจะกลับปกติที่เราตอบคือมีแต่คนจะมาใช่ไหมตอนเขาจะกลับก็คือแสดงว่าเข้ามาแล้ว ต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องแต่ผลเป็นบวกต้องโดนกักตัวอีกหรือเปล่าคะ คืออันนี้มันขึ้นอยู่กับปลายทางแล้วนะครับไม่เกี่ยวกับทางไทยแล้ว ก็คือจะออกก็ออกไปขาออกนี่ไม่มีอะไรอยู่แล้วหมายถึงออกจากไทยเนี่ยนะมันยากแต่ขาเข้าถ้าเกิดตรวจแล้วเป็นบวกก่อนขึ้นเครื่องก็ขึ้นอยู่กับประเทศปลายทางว่าเขาจะยังไงนะครับต้องดูกฎระเบียบ จองโรงแรมรอบนี้ส่งเอกสารเหมือนไปขอ Thailand Pass เลยค่ะเขาเอาทุกอย่างเออบางโรงแรมอ่ะก็ขั้นตอนเยอะต้องกรอกฟอร์มต้องอะไรเนี่ยเหมือนเราส่ง Thailand Pass อีกรอบนึงเลย คือออฟคิดว่าจากที่ออฟจองให้หลายๆคนมาเนี่ยมันเป็นความจิตตกของโรงแรมนั้นเพราะว่าหลายโรงแรมที่ที่คุยกันบ่อยๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรื่องมากอะไรเลยเราส่งไปก็คือรูปพาสปอร์ตตั๋วเครื่องบินแล้วก็ ใบรับรองฉีดวัคซีน แค่เนี้ย รายละเอียดก็มีแค่ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรแค่เนี้ย เขาก็โอเคแล้วแล้วก็โอนเงินไป จบแต่บางโรงแรมคือกรอกฟอร์มออนไลน์บ้างหรือให้เซ็นเอกสารอะไรยุบยับบ้างเป็นความจิตตกของโรงแรมนั้น ขอสอบถามแฟนชาวต่างชาติจะกลับไทยวีซ่าสามเดือนน่าจะหมายถึง non O แล้วเราต้องการอยู่ต่ออีกสามเดือน จะต่อที่เมืองได้ไหมคะ คงหมายถึงตมนะครับตมประจำจังหวัดหรือต้องเลือกวีซ่าแบบไหนดีถ้าจะไปเมืองไทยเกินสามเดือน ขึ้นอยู่กับว่าแต่งงานกันหรือยังนะครับ ถ้าแต่งงานมีใบทะเบียนสมรสกันแล้วก็ง่ายอยู่แล้วคือขอวีซ่า non O Family ก็จะอยู่ได้เบื้องต้นสามเดือนแล้วก็ตอนไปต่อที่ตมใกล้บ้าน ตมในไทยนะครับก็ต่อได้อีกหนึ่งปีถ้ามีทะเบียนสมรสแล้ว แต่ถ้ามาแบบเกษียณนะอันนี้จะยากนิดนึงเพราะว่าจะต้องไปซื้อประกันแบบวงเงิน หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ต้องมีอะไรอ่ะผู้ป่วยในผู้ป่วยนอก สี่หมื่นสี่แสน อะไรของเขานั่นน่ะ อันนั้นคือวีซ่าเกษียณธรรมดาอยู่ได้สามเดือนต่อได้อีกหนึ่งปีแต่ถ้าเกิดวีซ่าเกษียณ โอ เอ อยู่ได้หนึ่งปีต่ออีกหนึ่งปีก็นะต้องมีเรื่องของรายได้อะไรอีกยุบยับเลยฉะนั้นจดทะเบียนสมรสเนี่ยจะง่ายที่สุดเลยนะครับ หมายถึงว่าตอนจดอ่ะมันไม่ง่ายแต่ว่าพอได้ใบนั้นมาแล้วอันนั้นก็คือจะทำให้การขอวีซ่าง่ายขึ้น เราสามารถลงทะเบียน Thailand Pass ให้แฟนที่อยู่ต่างประเทศได้ไหมคะ แต่ว่าเราอยู่ไทยลงได้ครับให้ใครลงแทนก็ได้ ผมจองโรงแรมเดียวกันวันที่หนึ่งและห้าก็ติ๊กไปว่าอยู่ที่พักเดิมปรากฏว่าระบบบอกวันไม่พอต้องจองห้าวัน ผมเลยงงเลยต้องติ๊กพักคนละที่แล้วลง detail รายละเอียดของโรงแรมเดิมไปอ๋อ อ๋ออ๋อวันนั้นน่ะที่ออฟพูดคลิปวิธีลง Thailand Pass เนี่ย คนที่ออฟลงให้เนี่ยเขาก็แยกคือเขาก็พักแค่สองคืนคืนที่หนึ่งกับห้าแล้วตอนนั้นออฟก็พูดเลยว่ามันมี option ว่าคุณจะอยู่ที่พักเดิมหมายถึงโรงแรมคืนที่ห้าคือที่พักเดิมหรือว่าคนละที่จริงๆมันที่พักเดิมอะนะแต่แค่อยู่แค่คืนที่หนึ่งกับห้าเราก็เลยติ๊กว่าพักคนละที่แล้วก็กรอกไปสองรอบ แล้วทีนี้คนนี้เขาก็เป็นเคสเดียวกันอยู่ที่เดิมแต่ว่าแค่คืนที่หนึ่งกับห้าแต่เขาติ๊กว่าอยู่ที่พักเดิมปรากฏว่าระบบมันบอกว่าแสดงว่าไอ้เคสอยู่ที่พักเดิมเนี่ยคือจองรวดห้าวัน ก็คือกลายเป็นว่าวันเช็คอินสมมุติว่าวันที่หนึ่งวันเช็คเอาท์ต้องเป็นวันที่ห้าเลยคือคุณต้องอยู่ห้าคืนคุณถึงจะเลือก option ว่าอยู่ที่พักเดิมได้เลยอ๋อถึงถึงเข้าใจว่าเป็นแบบนี้นะครับ ฉะนั้น choice แรกอยู่ที่พักเดิมสำหรับคนจองรวดห้าคืนมีใบจองใบเดียว แต่ถ้าเกิดคนจองแยกคืนที่หนึ่งกับคืนที่ห้าต้องเลือกว่าพักคนละที่ จะกลับไทยกับสามียี่สิบกุมภานี้แต่ว่าตั๋วเครื่องบินพิมพ์ชื่อกลางของสามีไม่ถูกต้องตามพาสปอร์ตจะมีปัญหาในการเดินทางหรือขอ Thailand Pass ไหมคะเพราะติดต่อสายการบินยากเหลือเกิน ขอ Thailand Pass ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราแนบตั๋วเครื่องบิน นะเขาให้เราแนบใบฉีดวัคซีนใบจองโรงแรมแล้วก็เฉพาะชาวต่างชาติก็คือแนบประกันเพิ่มแต่ไม่ได้ให้แนบตั๋วเครื่องบินขอ Thailand Pass ได้ แต่ว่าพิมพ์ชื่อกลางผิดเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาตอนกับสายการบินไม่ได้มีปัญหากับ Thailand Pass ฉะนั้นก็ถ้าติดต่อแก้ไขไม่ทันก็วันที่ไปสนามบินอ่ะก็คือต้องรีบติดต่ออ่าเคาน์เตอร์สายการบินให้เขาแก้ให้ คือออฟเคยออฟเคยก็คือเคยพิมพ์ชื่อผิดเสร็จแล้วก็ตอนที่ไปโหลดกระเป๋าก็อ่ะเจ้าหน้าที่ก็บอกผิดก็เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าให้รีบวิ่งไปแก้แต่แต่ไม่รู้จะเหมือนกันทุกสายการบินหรือเปล่านะครับ ได้ยินคุณออฟอ่านรีวิวถึงคนที่อยู่อเมริกาว่าได้ คิว อาร์ Code แล้วอยากทราบว่าทำไงถึงได้เร็วคะดิฉันลงตั้งแต่วันที่หนึ่งยังไม่ได้เลยค่ะอยู่อเมริกาเหมือนกันจองตั๋วจะเดินทางวันที่เจ็ดนี้แล้วร้อนใจมากๆก็คนนั้นเขาเดินทางวันที่สามนะครับ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะทำให้คนที่ใกล้เวลาก่อนทีนี้เดินทางวันที่เจ็ดก็ถือว่าใกล้ก็คิดว่าว่าวิดีโอนี้จะลงอาจจะได้แล้วก็ได้มั้ง หรือถ้าเกิดร้อนใจนะครับส่งอีเมลไปกระทุ้งสถานทูตไทยที่ที่อเมริกาอยู่เขตไหน <laughs> เออมีลอสแองเจลิสวอชิงตันแล้วก็อะไรอีกวะ อีกสองที่นิวยอร์กกับ ชิคาโกมั้งเออเอออยู่ใกล้อันไหนกระทุกระทุ้งอันนั้นแล้วก็กระทุ้งส่วนกลางด้วยหน้าแรก Thailand Pass มีอีเมลติดต่ออยู่ เพื่อนผมถือพาสปอร์ตอเมริกันและพาสปอร์ตไทยแต่ของไทยหมดอายุไปแล้ว ถ้าลงทะเบียน Thailand Pass จะใช้พาสปอร์ตไทยจะมีปัญหาไหมครับ ก็ลองดูนะครับแต่ว่าตามกฎระเบียบแล้วคือไม่ได้คือพาสปอร์ตถ้าหมดอายุแล้วจะใช้ไม่ได้ฉะนั้นก็ต้องใช้พาสปอร์ตอเมริกัน แต่ที่บอกให้ลองดูคือลองดูว่าเขาจะให้ไหม แต่แต่ว่าอย่าเสี่ยงเลยครับใช้พาสปอร์ตของอเมริกันนั่นแหละแล้วก็ซื้อประกันแล้วก็มาทำพาสปอร์ตใหม่ตอนอยู่ในไทยนะครับ ถ้าเราอยู่คืนที่หนึ่งแล้วคืนที่สอง สาม สี่เราไม่ได้อยู่โรงแรมเดิมแต่ไปอยู่ที่โรงแรมอื่นแต่ยังอยู่ในกรุงเทพแล้ววันที่ห้าค่อยไปตรวจได้ไหมคะ ก็วันคืนที่สอง สาม สี่เราจะอยู่ไหนก็ได้เขาไม่ได้บังคับนะครับแต่คืนที่ห้าก็คือต้องเป็นโรงแรมชา Extra Plus ที่เราจองไว้ที่ที่เขา co กับโรงพยาบาล จองโรงแรมไปจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยโรงแรมบอกว่าใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันจะออก letter confirmation ให้เป็นโรงแรมที่เคยพักตอนกักตัวสิบสี่วัน ตอนนั้นจองแล้วได้เลยแต่ตอนนี้โรงแรมให้รอก็งงค่ะเดินทางหนึ่งมีนานี้อีกตั้งนานครับไม่ต้องใจร้อน <laughs> บางโรงแรมเขาไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์ฉะนั้นไอ้ที่ได้เร็วเขาอาจจะจองตอนวันธรรมดาไงแล้วพอรอบนี้เผลอไปจองตอนที่ติดเสาร์อาทิตย์หรือเปล่า บางโรงแรมก็ขยันนะครับติดต่อไปตอนดึกๆเวลาไทยก็ยังตอบ บางโรงแรมก็ทำงานแบบราชการ ลงทะเบียนไปเมื่อวานได้รหัสหกตัวมาเรียบร้อยแต่ไม่มีอีเมลเข้ามา ผ่านมาหนึ่งวันก็ยังไม่มีพอตรวจสอบสถานะบอกว่าข้อมูลยังไม่ได้ลงทะเบียนงงมากแล้วได้รหัสหกตัวมาได้ยังไงสรุปต้องลงใหม่อีกรอบ แบบนี้ก็มีนะครับพี่ออฟมีใครเจอแบบนี้บ้างเออเห็นมีคนบ่นมา หลายคนแต่เป็นบ่นว่า เข้าเว็บไม่ได้บ้างอะไรบ้าง นี่แหละครับเป็นช่วงชุลมุนของช่วงแรกๆอีกตามเคยนะครับประเทศเราเป็นอย่างนี้อีกแล้วต้องรอให้ผ่านไปสักพักหนึ่งว่าเออเริ่มมีระบบผิดพลาดราชการต้องแก้ไขก่อนหรือว่ามีมีคนลงไปแล้วผลเป็นยังไงเนี่ยช่วงชุลมุนจะอย่างเงี้ยผ่านไปสักพักเราถึงจะได้รู้ว่าเออตกลงมันจะได้เร็วประมาณไหนตอนแรกก็นึกว่าถ้าเป็นเหมือนของก่อนหน้านี้ซึ่งระบบมันก็กลายเป็น smooth ขึ้นแล้วใช่ไหมครับ แต่ละคนได้เร็วกันมากเลยแต่ตอนนี้พอเป็น Test and Go ใหม่เหมือนจะ reset ใหม่อีกแล้ว ก็เลยคิดว่าเขาบอกว่า สามถึงเจ็ด วันถ้าเกิดใครผ่านไปสามวันแล้วยังไม่ได้อีกก็ คืออันนี้คือคือคิดเล่นๆเองนะครับน่าจะลงใหม่อีกสักรอบเพราะว่าของที่อัพลงไปก็ไม่มีอีเมลมาเหมือนกันพอคนนี้ทักมาเออว่ะไม่ทันได้เช็คดูอีเมลเลยเพราะว่าพอได้รหัสหกหลักมาปุ๊บก็ก็ save เก็บไว้เลย <laughs> ไม่ได้ไปเช็คอีเมลเลยว่ามีหรือเปล่า แต่แต่ว่าของที่อัพลงนี้รหัสหกหลักไปเช็คแล้วก็ ขึ้นว่ารอการพิจารณานะครับใบฉีดวัคซีนเข็มแรกเป็นนามสกุลก่อนสมรสจะมีปัญหาในการลงทะเบียนหรือเปล่าคะ ก็ไม่เป็นไรครับก็คือเขามีให้แนบเอกสารนะตอนท้ายสุดก่อนจะกดส่งอ่ะก็แนบใบเปลี่ยนนามสกุลไปด้วย หรือใบทะเบียนสมรสไปด้วยที่แสดงว่านามสกุลไม่เหมือนของที่ของเดิม มาเที่ยวเก้าสิบวันค่ะจะกลับเก้ามีนาต้องลงทะเบียนไหมคะ <laughs> ลงครับลงทุกคนไม่มีข้อยกเว้น ถ้าเรามีน้องเอารถมารับที่โรงแรมได้ไหมคะหมายถึงหลังจากกักตัวเสร็จหนึ่งคืนใช่ไหมครับได้เลยถ้าตรวจเป็นลบนะถ้าตรวจเป็นบวกก็เตรียมไปต่อที่ไหนก็ตามที่เขาให้ไป จะบินวันที่สิบเก้านี้ยังไม่ได้จองโรงแรมเลย บ้านพี่อยู่หนองบัวลำพูจะให้เอาโรงแรมชา Extra Plus มาจากไหน พี่ไม่มีรถส่วนตัวด้วย ก็ เราสามารถเช็คได้จากเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ thailandsha dot com เนี่ย เลือกเป็นชา Extra Plus เลือกจังหวัดแล้วก็กดค้นหาตรงนี้ หนองบัวลำพูไม่มีจริงๆด้วย ก็ แนะนำว่าอาจจะอยู่กรุงเทพไปเลยห้าคืนนะครับ รวมแล้วราคาห้าคืนก็ประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่นหนึ่ง น่าจะสะดวก แต่มีคนมาคอมเมนต์ว่าอยู่ชา plus ก็ได้ ซึ่งอันนี้เอาไม่ได้รับรองนะ ตรงนี้มันมีปุ่มชาบวกนี่ใช่ไหม พอเรากดไปปุ๊บ ก็คือมันจะมีสองอันนี้ขึ้นมา แต่ว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับร้านอาหารวะเนี่ย เอ่อ อ๋อ ต้องเลือกสถานประกอบการที่พักโฮมสเตย์ก่อน อ้าว ไม่มี ต่อให้เป็นชา plus ก็ไม่มี ฉะนั้นก็คือถ้าจังหวัดของเราไม่มี คือช่วงนี้เป็นช่วงแรกๆ อาจจะยังไม่ได้รู้อะไรมาก ก็คือแนะนำอยู่กรุงเทพห้าคืนนะครับ ถ้าจังหวัดของเราไม่มี เออ คนนี้ก็บอกนะ เว็บล่มอยู่อเมริกากรอกข้อมูลมาห้ารอบแล้วมันฟรีซกดต่อไปไม่ได้ ขอใบเร่งด่วนเข้าเมืองไทย เพราะว่าไทยพาสปอร์ตหมดอายุกุมภาแต่จะเดินทางมีนา ถ้าเราได้ใบเร่งด่วนเดินทางเข้าไทยแล้วเราเอาไทยพาสปอร์ตไปทำที่เมืองไทยได้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใบเร่งด่วนคือหมายถึงว่าใบแทนพาสปอร์ตอะนะ ที่ว่าใครพาสปอร์ตหมดอายุแล้ว หรือหายหรืออะไรเงี้ย ก็ติดต่อสถานทูตเพื่อนัดหมายขอทำใบเร่งด่วนได้ เรียกว่าใบ ซี ไอ Certificate of Identity ใช้ได้ ระยะเวลาสักปีหนึ่งมั้ง อ่า แล้วก็พอเข้าไทยก็ไปทำพาสปอร์ตไทยเล่มใหม่ แต่ทีนี้เอาไม่รู้ว่าตรงนัดหมายสถานทูตเนี่ยมันต้องรอนานไหมเนี่ยสิ การต่อตั๋วจากสุวรรณภูมิไปสมุยต้องซื้อตั๋วจากไหน เพราะว่าสายการบินบางกอกแอร์เวย์ต้องการให้บินต้นทางจองให้เลย เอ่อ อาจจะงงคำถามนิดนึง เอา เอาเป็นว่าสมุยนะครับ สามารถต่อเครื่องสุวรรณภูมิได้ แต่ว่าต้องเป็นการต่อบางกอกแอร์เวย์แล้วก็ต้องเป็นการจองแบบรวดเดียว single ticket คือจองครั้งเดียวจบอ่ะ ต้นทางเป็นประเทศที่เราอยู่ ปลายทางเป็นสมุย ในใบเดียวเลย ถึงจะสามารถต่อเครื่องที่กรุงเทพได้ ตอนจองโรงแรมต้องจ่ายเงินให้เสร็จก่อนใช่ไหมคะ หนูไม่รู้ช่วยตอบหน่อย ใช่ครับ ต้องเป็นใบจองที่ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ไฟล์ถึงไทยห้าทุ่มครึ่งของวันที่ยี่สิบห้ามีนาจะจองคืนแรกเป็นยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกฮะ ยี่สิบห้าครับ ตามตั๋วเครื่องบิน เพราะว่าโรงแรมคืนแรกเขาจะนับให้เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงแทน ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามนะครับ ก็สามารถโพสต์ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงวันแรกๆของการเริ่มต้น Test and Go แบบใหม่เนี่ย ซึ่งระบบน่าจะยังคงมีปัญหาหลายๆอย่างอยู่นะครับ ก็ต้องลองดูหลายๆคนที่จะรีบเข้าตอนนี้ลงทะเบียนแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เชื่อว่าช่วงนี้จะชุลมุนแล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็คงจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ